จริงหรือเงินเดือนข้าราชการออกไม่ตรงกัน เรื่องเงินเงินทองทองนี่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าราชการลูกจ้างประจำทหารและผู้รับบำนาญทั้งหลายแล้วเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะได้รับเงินกันวันไหนบ้าง อย่าเพิ่งตกใจไปครับเพราะวันนี้ชื่อเว็บไซต์สื่อจะมาไขข้อสงสัยให้กระจ่างพร้อมอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังว่าเงินเดือนค่าจ้างบำนาญและเงินเดือนทหารจะเข้าบัญชีวันไหนกันแน่ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมต้องมีกำหนดการจ่ายเงินที่ชัดเจนเพราะเรื่องเงินเงินทองทองมันกระทบต่อการวางแผนชีวิตของทุกคนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่าผ่อนบ้านผ่อนรถหรือแม้กระทั่งค่าอาหารในแต่ละวันถ้าเงินเดือนออกไม่ตรงเวลาอาจทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่รอคอยเงินเดือนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินเดือนไว้อย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นสองรอบเพื่อให้ข้าราชการสามารถบริหารจัดการเงินได้คล่องตัวยิ่งขึ้น รอบที่หนึ่ง วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ข้าราชการทุกคนที่จะได้รับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนะครับการรับเงินเดือนสองรอบนี้เป็นไปตามความสมัครใจหากใครต้องการรับเงินเดือนสองรอบจะต้องแจ้งความประสงค์ในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้น และต้องทำยังไงถึงจะได้สิทธิ์รับเงินเดือนสองรอบ ข้าราชการและลูกจ้างประจำที่สนใจสามารถยื่นเอกสารแสดงความประสงค์ได้ปีละหนึ่งครั้งในช่วงเวลาดังนี้ ช่วงเวลาการยื่นเอกสารวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสารส่วนราชการที่สังกัด การยื่นแสดงความประสงค์จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปส่วนผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์รับเงินเดือนสองรอบจะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียว คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการรับเงินเดือนสองรอบต่อเดือนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ กำหนดการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วและรอรับเงินบำนาญกรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ดังนี้ จ่ายเงินบำนาญรายเดือนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการ มาถึงน้องๆทหารกองประจำการกันบ้างนะครับมาดูกันว่าเงินเดือนจะเข้าบัญชีวันไหน เงินเดือนรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอนเข้าบัญชีในวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายไปแล้ว เงินเดือนรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดโอนในวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อสังเกต ทำไมเงินเดือนทหารถึงจ่ายช้ากว่าเงินเดือนข้าราชการทั่วไป นี่อาจเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย ซึ่งอาจมีเหตุผลด้านการบริหารจัดการภายในกองทัพหรือขั้นตอนการอนุมัติงบประมาณที่แตกต่างกัน สรุป หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้ข้าราชการลูกจ้างประจำทหาร และผู้รับบำนาญทุกท่านเข้าใจกำหนดการจ่ายเงินเดือนของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างชัดเจน และสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สุดท้ายนี้คุณคิดว่ากำหนดการจ่ายเงินเดือนในปัจจุบันมีความเหมาะสมแล้วหรือไม่ หรือมีอะไรที่ควรปรับปรุงแก้ไข มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ